Rally the Black นะคะ จากปกติอะสองพันสี่ร้อยถึง สองพันหกร้อย ใช่ปะมีคนที่ฉวยโอกาสนะคะ โก่งราคาจาก สองพันน่ะเป็น สี่พัน หกพัน เก้าพัน คือเยอะมาก เฮ้ย ใจร้ายไปหรือเปล่า คนที่อยากได้อะเขาก็อยากได้จริงๆอะ get ปะไปเพื่อเก็งกำไรเพื่อโก่งราคา ไม่ได้อยากใช้จริงอะอย่าทำร้ายผู้บริโภคที่อยากได้จริงๆเลยเฮ้ยถ้าไม่ได้อยากได้จริงๆก็ไม่ต้องซื้อนึกออกปะไม่ต้องซื้อมาโก่งราคาแล้วรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ผู้บริโภคก็รอได้นะนึกออกไหม ไม่จำเป็นต้องซื้อของราคาที่มันไม่สมเหตุสมผลน่ะเราว่าจริงๆแล้วอะเขาทำออกมาสมราคา ถ้าไม่โก่งราคากันถามว่าเกินราคาไปด้วย เปรียบเทียบนะคะ texture ของตัว black นะคะกับเดนิมอะทำรู้สึกว่า texture อะคล้ายๆกันแต่ต่างอันที่ตัวเดนิมนะคะ จะเป็นผ้ายีน แต่ว่าตัว black อะค่ะจะเป็นผ้าที่ค่อนข้างแบบนิ่มๆ ลื่นๆ แข็งๆ หน่อยนะทำออกมาได้ดีทั้งคู่เลยนะคะ ราคาจะต่างกันนิดหน่อยประมาณ สองร้อย กว่าบาทชอบมากที่เขาจะมีแบบปั๊มตรงนี้นะคะทำชอบมากที่เขามีความเก็บ detail ได้ดีนะคะ ทั้งเนื้อผ้าต่างๆ แล้วก็ปั๊มโลโก้แบรนด์ด้วยนะ ที่สำคัญคือเวลาที่เราใส่ของอะค่ะ เขาจะมีกระดุมปิด back นะคะทำให้เฮ้ยมั่นใจได้ว่าของจะอยู่ในนี้แล้วเวลาสะพายนะคะทำรู้สึกว่าสายไม่เจ็บไหล่เลยอ่ะก็ยอมรับว่ากระเป๋าเขาสวยจริง แต่ไม่จำเป็นต้องซื้อแบบโก่งราคาเวอร์วังขนาดนั้น คือจาก สองพัน ไปขายเป็นหมื่นทำว่ามันแบบอย่าไปซื้ออย่าไปสนับสนุน ส่วนรุ่นเดนิมนะคะเขาจะมีความ look แบบเท่ๆแล้วก็ขี้เล่นหน่อยนะดีไหลเป๊ะแล้วก็สวยนะดูดิ นี้คือสะพายสีไหนก็ได้นะคะ จะเป็นสีดำก็ได้นะ หรือเป็นสีแบบเดนิมก็ได้ ก็คือสวยทั้งสองสีเลย อันในนะคะ ก็ทำรู้สึกว่าใส่ทำรู้สึกว่าใส่จุมาก ความปังคือทำใส่ iPad แบบแนวนอนนะคะ ก็สามารถปิดกระดุมได้สบายเลย ดูดิ ใส่ได้แบบเยอะมากนะคะ ทั้งแว่นตานะ AirPods นะ แต่ใดๆก็คือแนะนำว่ารอ pre-order เถอะ คืออาจจะใช้เวลาแต่ว่าทำว่าได้ราคาที่สมเหตุสมผลกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเพื่อนๆนะคะ ก็แล้วแต่เลย ชอบสีไหนกันบ้างคะ ระหว่างสีดำกับสีเดนิม